วันนี้เชอรี่จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ อ่านคำที่มันออกเสียงแปลกประหลาดกันดีกว่านะคะ หลายคนแม้กระทั่งบางทีเจ้าของภาษาเองเนี่ยยังอ่านผิดเลยนะอ่ะไปดูกันคำนี้นะคะคำนี้อ่านว่าอย่างไร ใครอ่านว่าบ้า no <laughs> อย่าอ่านว่านะคะ <laughs> คำนี้อ่านว่า key key คำนี้มันเขียนไม่ตรงอ่ะ เขียนไม่ตรงกับคำอ่านอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้ยินเจ้าของภาษาพูดอ่ะ คุณอาจจะจำได้นะคะ quay แปลว่าท่าเรือท่าน้ำนะคะ quay บางทีก็จะได้ยิน quayside อ่ะข้างข้างริมท่าเรือท่าน้ำอ่านว่า quay อย่าอ่านว่าเด็ดขาดนะคะคำต่อไปคำนี้คำว่า อ่านว่าอะไรคะ ch ปกติมันออกเสียงชอช้างชชชอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เหมือนชื่อเชอรี่ cherry อย่างนี้ใช่ป่ะ c h e r r y แต่คำเนี้ยไม่ใช่อ่านว่า ch o ch o ch o อะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ อ่านว่า choir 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 คล้ายๆ choir เลย choir นะคะ มันแปลว่า วงนักร้องวงร้องประสานเสียงอะค่ะ ตามโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย วงร้องประสานเสียงนะคะ choir choir อีกคำหนึ่ง คำนี้ค่ะ นี่อ่านว่าอย่างไร อ่านว่าอย่างไร เมื่อสักครู่ที่เชอรี่บอกไป ch ปกติ หลายคนก็เลยอ่านคำนี้ว่า chaos ใช่ไหม chaos หรือเปล่า no คำนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ch มันออกเสียงเป็น k คอควายตัว k คล้ายๆไอ้คำก่อนหน้านี้เลยเนาะ อ่านว่า chaos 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 แปลว่าความสับสนวุ่นวายอลหม่านบ้านไส้ทองอะความสับสนวุ่นวายนะคะอ่ะ chaos chaos ไม่ใช่ chaos เนอะตัวเนอะคำต่อมานะคะคำนี้อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนคำนี้ค่ะ หลายท่านนะคะ อ่านเป็น sex ไม่ใช่ sex no อ่านให้ถูกเพราะว่าความหมายมันแปลว่าลำดับที่ หก หรือวันที่ หก นะคะ อ่านว่าอะไรดูปากดิฉันค่ะ sixth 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 ต้องมี th ข้างหลังอะ่ะ คือเอาลิ้นออกมา แล้วหุบเข้าไปด้วย sixth sixth พูดเร็วๆมันก็จะเป็น sixth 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 เห็นไหมมันออกเสียงยากนะ sixth จริงๆ แล้วตัว th นะคะ อยู่ท้ายคำเนี่ย ฝึกออกเสียงไว้เลยนะคะ เพราะว่าไอ้พวกคำที่เกี่ยวกับลำดับที่วันที่อะไรเงี้ย มันจะมี th ต่อท้าย แต่ไอ้คำว่า six เนี่ย มันเป็นปัญหา เพราะว่ามันออกเสียงเพี้ยนเนี่ย มันจะใกล้ใกล้เคียงกับคำว่า sex ซึ่งความหมายมันจะทำให้เออสับสนและคิดไปไกลนั่นเองนะคะคำต่อไปน้องเพนกวิน เพนกวิน เราจะอ่านว่าเพนกวินไหมคนไทยเราอ่านเพนกวินฝรั่งงงเลยนะคะ อกอีแป้นรั่นระทึกนะคะ อ่านว่า penguin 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 นะคะ penguin penguin มันจะเกว้นเกว้นเลยดีกว่านะคะเกว้นเกว้นเกว้นข้างหลังอะ penguin penguin โอเค นกเพนกวินนะคะ penguin นะคะคำนี้คำนี้เนี่ย ตัวเชอรี่เองเนี่ยก็เพิ่งจะค้นพบว่าไอ้คำเนี้ยอ่านว่าอย่างนี้นี่หว่ามาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะ มันแปลว่าพันเออยศใหญ่เลยนะคะ อ่านเนี่ยคำเนี้ยถ้าอ่านตรงตัวคุณจะอ่านว่าอะไร colonel อย่างนี้ใช่ไหม colonel colonel ไม่ใช่ค่ะคำเนี้ยมันอ่านว่า colonel colonel เป็นแค่สองพยางค์เท่านั้น ไอ้คำว่า lo ตรงกลางอะหายไปเลยนะคะ colonel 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 เนี่ยภาษาอังกฤษมันมีคำพวก exception ข้อยกเว้นอย่างเงี้ยเยอะแยะ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตเนาะเวลาเราเรียนนะจ๊ะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะคำนี้ยาวเชียว หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ตามข้างขวดซอสนะคะ คนไทยจะเรียกว่าซอสไก่งวง <laughs> หรือซอสเปรี้ยวนะคะก็จะมาหยดกับสเต็กเหยาะใส่สเต็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคำนี้อ่านว่าอย่างไร แม้แต่เจ้าของภาษาเองบางคนก็ลิ้นพันกันงงอ่านไม่ถูกเลย อึ้งทึ่งเสียวนะคะ เป็นคำจาก British English ค่ะ ภาษาอังกฤษที่ใช้ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เราอ่านว่า Worcestershire Worcestershire สามพยางค์เท่านั้นค่ะ Worcestershire ถ้ามันมีซอสข้างหลังนะคะ Worcestershire sauce อ่านแค่ Worcester sauce แบบนี้ยังไม่ถูกนะคะ ต้องเป็น Worcestershire sauce โอเค เป็นยังไง ชอบไหม ได้ออกเสียงอะไรกับคำแปลกๆเหล่านี้นะคะ ภาษาอังกฤษอย่างที่บอกมันมี exception ข้อยกเว้นอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมาย เวลาวิธีการเรียนที่ดีที่สุดนะคะเชอรี่ขอแนะนำดูพวกซีรีส์พวกหนังที่เราชอบชอบเนี่ยแหละนะคะ ซีรีส์คลายสมองก็ได้นะ พวกคำเหล่านี้มันจะมันจะมีมาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนแล้วก็ค่อยๆดูไปนะคะ แล้วก็จำด้วยเวลานำไปใช้ได้จริงก็จะได้นำมาใช้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ครูเชอรี่ English Bright ขอลาไปก่อนนะคะ Keep learning English guys. บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ.